สวัสดีค่ะ เจอกับช่องทุ่งกุลาอะไรคะ
ทุ่งกุลาแฟมิลี่
ทุ่งกุลาแฟมิลี่ YouTube นะคะ เด็กน้อยกินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียน ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วไม่ได้ทำคลิปนานแล้วทุกคน <laughs> กินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนค่ะ น้องจะวันนี้ไข่ดาวไข่ดาวกับข้าวเหนียว กินไข่ดาวกับข้าวเหนียวค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะให้พ่อไปส่ง ให้พ่อไปส่งหมดข้าวเหนียวสองปั้นหรอค่ะหมดข้าวเหนียวสองปั้นแล้วนึ่งข้าวเหนียวค่ะนึ่งข้าวเหนียว อิ่มแล้วเหรอลูก วันนี้วันอังคารค่ะ ใส่เสื้อสีม่วง พบกันนะคะกับแม่อ้อน้องต้นหอมนะคะ ทุ่งกุลาแฟมิลี่ช่อง YouTube นะคะหายไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ลงคลิปนานเนาะเอาความคิดถึงมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ชีวิตคนบ้านทุ่งจ้า ชีวิตคนบ้านทุ่งคนบ้านๆเรานี่แหละค่ะ ทุกคนอิ่มแล้วเด็กน้อยอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะเก็บของมัดผม ให้น้องไปโรงเรียนนะคะ ล้างมือ เสียงนก <laughs> เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วเลย ตอนเช้าๆลมหนาวกำลังมาจ้าลมหนาวเนาะเสียงนกค่ะหลังบ้านเรา หลังบ้านหลังบ้านครัวไทย <laughs> ครัวไทยของบ้านเราไปล้างมือมาเดี๋ยวแม่ มัดผมให้ ตามมานะคะ มัดผมมัดผมค่ะ เสียงนี้ได้ เอากระเป๋าก่อนไปโรงเรียนค่ะ ปิดประตูด้วยนะลูก จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ เด็กอยู่ทางนี้กับไปโรงเรียนกับประมาณ7:30เนาะจ้ะ7:30 7:40นะคะถ้าคนไหนพ่อแม่ไม่ได้ไปส่งก็ปั่นจักรยานเนาะปั่นจักรยานไปเองก็ได้นะคะ แต่น้องกับส่วนใหญ่กับแม่ไปหับไปส่งหรือพ่อเนาะค่ะเนาะก็มีบางครั้งที่แบบพ่อแม่ติดธุระจริงๆก็ให้ปั่นจักรยาน ไปค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนไปโรงเรียน เด็กน้อยจะไปโรงเรียนนะคะไป อากาศดีมากเลยทุกคน ลมหนาวมา 2-3 วันแล้ว อากาศดีมากๆเลย อากาศดีมากค่ะ อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านของเรา ใส่เสื้อแขนยาวค่ะแม่ก็ได้ <laughs> ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว ลมมาแล้ว ลมหนาว เขาบอกว่าจะหนาวก่อนปีใหม่อยู่นะคะ ไปเรียกพ่อเร็ว ใส่เสื้อแขนยาวเสื้อหนาวอยู่ค่ะแต่ก็ยังไม่หนาวมาก เด็กบ้านทุ่ง ทุกคนเอาตังไปโรงเรียน ก็ไม่เกิน20 บาทต่อคนนะคะ ส่วนมาก 10 20 15 บาท แต่น้องจะกินอยู่ที่10 ถึง 15 บาท ต่อวันนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนก็มีอาหารกลางวันให้เนาะ มีอาหารกลางวันฟรี ให้พ่อไปส่ง
ขวัญ มันกัดใจของใครไอ้เปา
ไปลงไป แดดอุ่นๆยามเช้า แดดอุ่นๆยามเช้าค่ะทุกคน เด็กน้อยกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ กำลังจะไปโรงเรียน ให้พ่อไปส่ง เดี๋ยวปลายปีเนาะปลายเดือนนี้แหละ วันที่30ก็มีงานที่โรงเรียน บ๊ายบายค่ะ เจอกับน้องต้นหอมแม่อ้อคลิปหน้า น้องต้นหอม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สตาร์ทติดหรือเปล่า ไปแล้วค่ะ